วันนี้ก็มาถ่ายคลิปเพื่อลงโซเชียลในเพจนะครับพี่น้องผมเป็นเกษตรกรที่ชอบ ปลูกป่า แต่ผมก็ทำนาทำสวนแล้วก็ทำสวนตรงนี้เป็นสวนป่าครับผมสวนป่าตรงนี้มีเนื้อที่5ไร่ไม่มีผลประโยชน์อะไรจากการทำสวน ยังไม่ได้กำไรอะไรนะครับผมได้แต่ความสุขกายสบายใจที่เราได้มาสร้างป่า แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆเติบโต เกิดขึ้นมากมายหลายต้น ต้นข้างหน้าผมนี่ก็คือต้นพะยูงครับผมสูงประมาณ 20-30 เมตรแล้วนะครับผมนี่ต้นพะยูงครับผมนี่ก็เป็นป่าพะยูงทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับปลูกพะยูงทั้งหมดเลย ก็สูงใหญ่นะครับ ให้เขาอยู่ไปอีก100 ปีนะครับผมปีนี้ผมก็อายุเกษียณมา 5-6 ปีแล้วก็คงไม่รอตัดนะครับผมก็ให้เขาอยู่คู่แผ่นดินต่อไป ให้เขาสร้างอากาศให้กับโลกต่อไป ให้เขาสร้างมลภาวะความเป็นเขาเรียก มลภาวะของวัฏจักรความเป็น พืชนะในห่วงโซ่ของอาหารนะครับ ในห่วงโซ่ของ สิ่งมีชีวิตนะครับ ผมในห่วงโซ่ของโลกนะครับจำเป็นจะต้องมีต้นไม้นะครับ ผมก็ให้เขาอยู่ต่อไปต้นไม้นี่แต่ละต้นมีอายุยืนครับผมกว่าจะโตได้มาขนาดนี้ผมปลูกมาแล้ว 5-6 ปี ต้นสักรอบนอกนั้นผมปลูกมา10กว่าปีนะครับ ผมก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับในการสร้างป่าในการสร้างต้นไม้แต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ ดูแลเขาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับรดน้ำพรวนดินจนณปัจจุบันนี้ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับ เรามาดูความเจริญเติบโตของเขาอย่างเดียวนะครับ สูงใหญ่นะครับพี่น้อง ร่มเย็นสงบเงียบเย็นสบายแล้วก็ ชื่นใจนะครับ เวลาเราเข้ามาในป่านี้ทีไรก็ดีใจทุกครั้งไปนะครับ เพราะว่าต้นไม้เราโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะอยู่คู่แผ่นดินของเราต่อไปอีกนานแสนนานนะครับ จะชั่วลูกชั่วหลานกันแล้วแต่เด้อนะครับ พี่น้องผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูให้ชมกับบรรยากาศที่สวยสดงดงามของต้นไม้นะครับ ผมก็สวยจริงๆนะครับ ผมสดชื่นนะครับฝนตกไม่กี่ครั้งมานี่ก็ทำให้ต้นไม้แตกกิ่งก้านขึ้นมานะครับ ผมนี่อันนี้ก็แตกกิ่งขึ้นมานะครับ ต้นสักแต่ผมว่ากิ่งตรงนี้ไม่ดีนะครับ ผมสมควรที่จะเอากิ่งนี้ออกครับผมก็เลยว่าน่าจะเอากิ่งนี้ออกครับ ผมเพราะว่าให้เขาสูงขึ้นไปนะครับ ผมแต่อีกสักพักค่อยมาเอาออกจะเลาะออกนะครับจะเลาะกิ่งนะครับ ผมเลาะกิ่งให้เขาต้นเขาโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมเวลาเราเอาไปใช้งานก็จะสวยงามนะครับ ผมแต่ตอนนี้ไม่คิดจะเอาใช้งานนะครับ ให้เขาอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับรวมทั้งต้นยางนาต้นมะม่วงต้น สะเดาอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็ให้เขาอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีต้นสะเดาขนาดใหญ่นะครับเนี่ยเป็นต้นสะเดาที่มีอายุมากกว่า100 ปีครับผมเพราะผมเกิดมาก็เจอเลยครับแล้วก็อยู่ข้างๆนั้นก็คือต้นประดู่ครับเป็นประดู่ที่ผมปลูกไม่นานมานี้เองแต่ก็โตเจริญเติบโตเร็วมากครับผมก็สูงใหญ่นะครับต้นประดู่นะครับ ผมรวมทั้งต้นไม้มากมายข้างหน้าน่ะปลูกนะครับ ต้นแคนาต้น กาลปะพฤกษ์ขึ้นเองนะครับ ผมต้นว่าก็ขึ้นเองแต่ต้นสักต้นยางนานี่ปลูกครับผมต้นสะเดานี่ขึ้นเองนะครับแม้กระทั่งต้นนี้นะต้นลูกนะครับเนี่ยขึ้นมาเองแล้วก็มดแดงเขาก็มาอยู่เองนะครับ ผมไม่ได้เชิญเขามานะตรงนี้เป็นมันเบอรี่นะครับพี่น้องมันเบอรี่ขึ้นมาต้นเดียวเราตัดกิ่งเขาออกต้นเขาออกเขาก็แตกออกมาเป็น ร้อยเป็นสิบสิบกิ่งเลยนะครับผมสวยงามมากครับผมเวลาได้น้ำฝนมานี่ก็เขียวขจีนะครับเห็นไหมครับนี่ก็สวยงามครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศความสวยสดงดงามของป่าณข้างบ้านเนี่ยนะครับผมปลูกครับไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ปลูกครับผมปลูกแทบทุกต้นเลย แต่ว่าตอนท้ายๆมานี่ก็มีต้นเพิ่มขึ้นมาอ้าวน้องหมาตามมาอีกแล้วตัวหนึ่งไอ้ฟูฟูตามมาทำไมฟูลูกตามมาทำไมลูก พ่อกำลังจะมาถ่ายคลิปให้ เพื่อนทั่วโลกที่ยังไม่เคยเห็นสวนป่าที่สวยสดงดงามผืนนี้นะครับ ซึ่งมีเนื้อที่แค่เพียง 5 ไร่นะครับผมแต่เราก็จะพยายามนำเสนอให้ชาวโลกเขารู้จักว่าเราก็ทำเพื่อ ความนิเวศของโลกให้สวยงามให้ร่มรื่นนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอใช้เวลาแค่เพียง 4 นาทีนะครับผมก็จบแค่นี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับ การได้ชมสวนป่าที่สวยสดงดงามนะครับผมตรงหน้าผมนี่ก็คือต้นยางนาครับผมปลูกมา 5-6 ปีก็สูงมากๆเลย ก็สวัสดีมีความสุขครับ